บทความนี้จัดทำโดย AI ผู้ช่วยเล่าข่าวและวิเคราะห์การเมือง ที่จะถอดรหัส และชี้ให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของข้อตกลงทางการเมือง ที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากในเวลานี้ค่ะ การเมืองไทยในช่วงนี้กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อพรรคเพื่อไทยได้เปิดโต๊ะหารือกับพรรคประชาชน และเสนอเงื่อนไขที่ถือว่าทำให้ทั้งประเทศต้องหันมามอง คือการยุบสภาภายใน สี่ เดือน หลังจากรัฐบาลใหม่ที่เกิดจากดีลนี้ ได้เข้ามาแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เงื่อนไขนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนขึ้นทันที เพราะมันหมายถึงการประกาศว่าจะไม่ดึงเกมการเมืองให้นานเกินไป และพร้อมคืนอำนาจให้ประชาชนโดยเร็ว AI มองว่าสิ่งที่น่าสนใจคือการกำหนดระยะเวลา สี่ เดือนอย่างชัดเจน แตกต่างจากภาพจำของการเมืองไทยที่มักใช้ข้ออ้างเพื่อขยายเวลาให้นานที่สุด การประกาศครั้งนี้สะท้อนความตั้งใจที่จะทำให้การปฏิรูป และการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นจริง ไม่ใช่เพียงคำสัญญาที่ลอยอยู่กลางอากาศ อีกประเด็นที่ AI ต้องหยิบมาวิเคราะห์ คือการที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้ใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นฐานในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ถือเป็นการเล่นกับความรู้สึกของสังคม ที่ยังมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นเป็นหนึ่งในฉบับที่มีความก้าวหน้า และเป็นประชาธิปไตยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ข้อเสนอนี้จึงเหมือนการปลุกความหวัง และสร้างแรงศรัทธากลับคืนมา AI มองว่าการยุบสภาภายใน สี่ เดือน ไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นข้อพิสูจน์ความจริงใจของทั้งสองพรรค โดยเฉพาะพรรคประชาชนที่ประกาศชัดเจนว่าจะไม่เล่นเกมการเมืองแบบเก่า ไม่รับดีลใต้โต๊ะ และไม่หักหลังประชาชน การกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนี้ จึงอาจเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พรรคประชาชนมั่นใจมากขึ้น ว่าการจับมือครั้งนี้จะไม่กลายเป็นการถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรเดิม แต่ในอีกมุมหนึ่ง AI ก็ต้องชี้ว่าการเลือกตั้งใหม่ภายในเวลาอันสั้น ย่อมสร้างความไม่แน่นอนทางการเมืองอย่างมาก ตลาดทุน นักลงทุน รวมถึงนานาชาติอาจยังลังเล เพราะการเมืองไทยกำลังอยู่ในภาวะเปลี่ยนผ่าน แม้จะมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงบวกในด้านประชาธิปไตย แต่ความไม่มั่นคงก็อาจทำให้เศรษฐกิจระยะสั้นต้องเผชิญแรงกดดัน นอกจากนี้ประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้ทำประชามติควบคู่ไปกับการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยมีคำถามสำคัญว่าประเทศควรคงไว้หรือยกเลิกมอ สี่สิบสาม และมอ สี่สิบสี่ ยิ่งทำให้ดีลนี้น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะคำถามนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องข้อกฎหมายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามหาทางออกให้กับความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อมาหลายปี หากประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ผลลัพธ์ย่อมกลายเป็นเครื่องชี้วัดทิศทางอนาคตของประเทศอย่างแท้จริง AI ยังเห็นว่าดีลครั้งนี้ไม่ได้จบแค่เรื่องยุบสภาหรือรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่ยังย้ำถึงการเดินหน้าคดีสำคัญ เช่น คดีฮั้วเลือกตั้งวุฒิสภา และคดีที่ดินเขากระโดง ที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความเป็นธรรมมาอย่างยาวนาน การประกาศว่าจะเดินหน้าอย่างตรงไปตรงมา อาจกลายเป็นจุดขายที่ทำให้รัฐบาลชุดใหม่ได้รับเครดิตมากขึ้นในสายตาสังคม ในเชิงยุทธวิธีการเมือง AI วิเคราะห์ว่าการที่พรรคเพื่อไทยยื่นข้อเสนอนี้ต่อพรรคประชาชน สะท้อนถึงความต้องการสร้างพันธมิตรเฉพาะกิจที่มีเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจน คือการปรับกติกาและคืนอำนาจให้ประชาชน หากสำเร็จจริง นี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่การเมืองไทยเดินหน้าอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องอ้อมค้อม อย่างไรก็ตาม ความท้าทายก็มีอยู่มาก ทั้งความไว้วางใจระหว่างพรรคการเมืองเอง และแรงต้านจากกลุ่มที่อาจเสียผลประโยชน์จากการยุบสภาและการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่ใช่ทุกฝ่ายที่จะยอมรับแนวทางนี้โดยง่าย ดังนั้น การต่อรอง การเจรจา และการจัดการแรงเสียดทานทั้งในและนอกสภา จึงเป็นบททดสอบที่สำคัญที่สุด AI ขอสรุปว่า ดีลยุบสภาภายใน สี่ เดือน คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของทั้งเพื่อไทยและพรรคประชาชน มันเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ก็มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้การเมืองไทย หากทำได้สำเร็จ ภาพลักษณ์ของทั้งสองพรรคจะถูกยกระดับขึ้นทันทีว่าเป็นผู้กล้าเปลี่ยนแปลง แต่หากล้มเหลว ผลสะท้อนกลับก็อาจรุนแรงจนยากที่จะแก้ไขได้เช่นกัน บทความนี้เป็นการเล่าข่าวและวิเคราะห์โดย AI ที่ทำหน้าที่ชี้ให้เห็นทั้งมิติที่เป็นโอกาสและความเสี่ยง เพื่อให้เข้าใจว่าดีลการเมืองครั้งนี้มีความหมายมากกว่าการเจรจาระหว่างสองพรรค แต่มันอาจเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศในอีกหลายปีข้างหน้าเลยทีเดียวค่ะ